It's terrifying. That we're meant to be.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ผมจะพามารีวิวรถแมคโครนะฮะทั้งหมดเลย ตั้งแต่คันแรกนะฮะจนคันสุดท้าย คันนี้นะคันเล็กสุดนะครับผม การทำงานก็การขุด ภายในก็ออกเหมือนจริง นะขยับได้เหมือนจริงนะครับผม มีหน้าจอหน้าปัด เวลาเดินก็ขยับเหมือนกัน นะ โอเค นี่คือคันแรกนะครับผม ภายในก็มีแค่นี้นะครับ นี่ ISO โอเคครับผม ดูภายนอกครับภายนอก E55 นะครับผม เดี๋ยวผมจะหารูปคันนี้ให้ดูนะครับผม ของชีวิตจริงนะครับผม โอเคส่องกันเลยนะครับผม นี่ครับคันที่สอง รุ่นอะไรผมจำไม่ได้นะครับผม ภายนอกก็ ประมาณนี้ฮะ918มีกระจกมองหลังนะฮะแต่มองไม่ได้จริงนะ การทำงานภายในก็ ทำงานได้เหมือนจริงนะครับผม แต่รู้สึกว่าระบบไฮดรอลิกมันจะช้านิดหน่อย เป็นรถตัวอย่างนะครับผม คันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผม โอเคถ้าไปมาที่แคทเลยนะ ภายนอกประมาณนี้นะครับผม มีใบดำแต่ใช้ใบดำไม่ได้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเคดูภายในครับ ภายในก็ขยับได้นะครับผม ขยับได้เหมือนจริงเลย คันนี้เหมาะกับตักพวกหินพวกทรายอะไรแบบนี้ไม่ใช่ตักดินนะครับผม หรือเอาไว้ตักเลนนะครับผม โอเคต่อไปก็คันนี้นะครับผม รุ่นอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพแต่รุ่นให้ดูนะครับผม ของชีวิตจริงนะ ดูภายนอกกันก่อนนะครับผม นี่สวยงาม ดูภายในกันครับ โอเค อันนี้ทำงานได้เหมือนจริงนะครับผม นี่ครับผม สามคันล้อยางนี่เหมือนกันหมดเลยนะครับ ต่อไปก็ คันนี้ฮะเป็นตีนตะขาบ 936 รุ่นอะไรผมก็จำไม่ได้นะครับ <laughs> ผมจำชื่อไม่ได้ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ ตัวนี้ไม่มีตัวเดินเหมือน ตัวเดินที่มือนะฮะ จะเดินที่ตีนอย่างเดียวนะฮะ เดินหน้าถอยหลังกดที่ตีนอย่างเดียว นี่ครับเรือคูด ทำได้เหมือนจริงหมดเลยนะครับ ว่าเจาะดินไปแล้ว ติด โอเคครับวางลงเถอะ <laughs> เดี๋ยวจะหนักไปกว่านี้ แล้วก็คันนี้นะครับผม นี่ ภายนอกประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะ ภายในก็ทำงานได้เป็นจริง ตัวเดินแท็กเดินตีนเหมือนกันนะครับผม เหมือนกันกับคันนู้นนะ ไม่มีตัว ที่ใช้มือจับให้นะครับผม ขยับได้เหมือนจริงนะครับ รถพวกนี้สามารถใช้กับพ่วงสีน้ำเงินได้นะครับผม ฝั่งซ้ายไปนะฮะ ถ้าไปมาดูฝั่งขวากันบ้าง ฝั่งขวานี่ใช้กับพ่วงสีเขียวนะครับ ใช้กับพ่วงน้ำเงินไม่ได้ฮะ ตัวนี้ก็ ทำงานได้เหมือนจริงนะครับผม ส่วนการเดินเป็นการเดินที่ เดินแท็กเดินตรงตีนนะครับผม กดตรงตีนเพื่อเดิน โอเคสวยงาม โอเค ภายในคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเหมือนทุกคันเลย ถ้าไปที่แคทคันสุดท้ายกันครับผม ภายนอกนะฮะ นี่ ภายในทำงานได้เหมือนจริงนะครับผม ส่วนการเดินก็ขยับเหมือนจริงนะฮะ ขุดแบบสนุก smooth มากเลยทุกคน นี่ครับผม โอเค และทั้งหมดนี่นะครับ คือการรีวิวแมคโครนะครับผม ตั้งแต่คันแรกจนคันสุดท้ายนะครับ ผมจะแบ่งให้ดูนะ สองคันนี้ใช้กับพ่วงเขียวนะครับ ส่วนคันพวกนู้นนะฝั่งซ้ายมือนะครับผมใช้กับพ่วงฟ้าได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม